ครับ สวัสดีนะครับอ่ะเจอกันเช่นเคยนะครับ เรื่องของโปรแกรม Solidworks นะครับ กับช่องตะไบชาแนลนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องของงานเขียนแบบนะครับเขาเรียกว่าค่า GD&T นะครับอ่าก็คือค่า GD&T ก็คือภาษาอังกฤษมันว่าอะไร Geometric นะครับ Geometric นะ Dimensioning นะครับอ่า Tolerance นะครับ ก็คือพวกเป็นสัญลักษณ์พิกัดความเผื่อนะครับนะเรื่องของรูปร่างรูปทรงพวกนี้นะครับนะจะไม่ใช่ไอ้ค่าพิกัดความเผื่อที่เป็นตัวเลขนะนะครับนะจะเป็นเรื่องของการเขียน datum นะครับพวกนี้นะครับ แล้วก็การการใส่สัญลักษณ์เรื่องของ surface finishing นะครับ เรื่องของความละเอียดของผิวนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็ขึ้นพอเราใส่สัญลักษณ์ไปนะครับ กระบวนการผลิตต่างๆ มันก็มีผลขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าจะต้องใช้กระบวนการอะไรในการผลิตนะครับนะซึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมนี่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ พวกสัญลักษณ์พวกนี้นะครับนะเอามาดูกันนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างภาพตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับอ่ะโอเคจัดระเบียบแล้วนะครับอ่ะเอาตัวแรกก่อนนะครับอ่าค่าพิกัดความเผื่อนะครับนะเวลาเราจะใส่ค่าพิกัดความเผื่อนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าอ่ะโอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าการใส่สัญลักษณ์นะครับทางด้าน GD&T แล้วก็สัญลักษณ์ Surface Finishing นี่เขาใส่กันยังไงนะครับอ่ามาดูตัวแรกเลยนะครับนะเอา Datum A อยู่ไหน A B อ่า Datum A ตรงนี้นี่ Datum A อยู่นี่นะครับนะ Datum A Datum A นะครับ ก็คือส่วนตัวนี้นะครับ พื้นผิวตรงนี้เขาเรียก Datum A นะครับ ถ้าเราจะใส่เป็น Datum A ใส่ยังไงนะครับ นี่แล้วให้เรามาเลือกที่ Datum นะครับ Datum Factor นะครับ Datum Factor นะครับนะครับพอเราเลือกมานะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่าต่างๆนะครับ อย่างของผมนี่มันขึ้นมาเป็น B เพราะว่าผมได้ใส่ไปบ้างแล้วนะครับ ได้ได้ใส่ A ไปแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็น A นะครับนะต่อมาตรง leader นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนแบบไหน เปลี่ยนตรงสัญลักษณ์ Datum ต่างๆนะครับมาเลยนะปกติก็นะส่วนมากก็จะเป็นแบบดำๆนะครับ เป็นสีดำๆนี้แหละ Datum นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเส้นนะครับ เปลี่ยนเส้น เปลี่ยนเส้นนะครับ โอเคเราก็เอาตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆส่วนส่วนส่วนมากก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ส่วนมากจะเปลี่ยนเรื่องของฟอนต์ ฟอนต์นะครับ อ่าโอเค นี่นะครับ เราก็จะได้ Datum A มาแล้วนะครับ ต่อมานะตัวอ่าตัว GD&T นะครับอ่า GD&T ก็คือครับ เราก็จะมาเลือกนะครับเนี่ย geometric นะครับ tolerance นะครับอ่าหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างของอ่า geometric tolerance มานะครับ ตัวแรกก็คือ symbol ก็คือสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เราต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนะอย่างตัวนี้ก็เป็นแบบ straight นะครับ ก็คือตรงนะครับ ความ straight นะครับต่อมา tolerance เท่าไหร่พิกัดความเผื่อทรงรูปร่างนี่ก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็ ยี่สิบ ไมครอนนะครับ ก็จะมีค่าความละเอียดสูงเลยนะครับ แล้วเราก็โอเคไป เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากมาใส่ก็ได้นะครับ เราลากมาใส่ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ มันสามารถปรับได้นะครับ นี่อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่า straight เนี่ย ยี่สิบ ไมครอนนะครับอ่ะกับ Datum A นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนของ Datum A นะครับหมายว่าตรง Datum A นี่นะครับ มันมีความ straight มีความตรงเนี่ย มีความตรงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่บวกลบ ยี่สิบ ไมครอนนะครับอ่ะก็คือ <laughs> เราอธิบายยากนะครับนะครับนะค่า GD&T นี่นะครับก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยพื้นผิวแล้วตัวเนี้ยตรงเนี่ยนะครับนะห้ามเอียงเกินจุดศูนย์สองว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะครับนะไม่ใช่บวกลบจุดศูนย์สองนะนะครับค่า GD&T นี่บางคนหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดอ่า Datum B อยู่ไหนอ่า Datum B Datum B อยู่นี่นะ Datum B นะครับเห็นไหมครับ Datum B ก็คือเป็นส่วนของในรูนะครับ เป็นส่วนของในรูนะครับในรูได diameter ยี่สิบนี่นะครับรู diameter ยี่สิบอ่าผมใส่ diameter ยี่สิบก่อนว่าจะไม่ใส่ละครับอ่ะโอเคพิกัดความเผื่อค่อยว่ากันนะครับ วันนี้เอา GD&T อย่างเดียว Datum B Datum B นะครับเราก็เหมือนเดิมไปเลือกที่ Datum Factor นะครับ Datum Factor นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงระนาบผิวที่เราต้องการเห็นไหมครับเราก็ดึงออกมานะครับเห็นไหมครับนะนะ อ่ะ Escape ออกนะครับ อ่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเป็น B ครับ เปลี่ยนเป็น B นะครับ อ่าคือมา S อ่าผมพิมพ์ผิด อ่า B นะครับอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากให้มัน มันมันเอียงออกไปอย่างนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนตัว leader มันก็ได้นะครับ เห็นไหมครับอ่าเปลี่ยนตรง leader มันก็จะเปลี่ยนทิศทางให้เราแล้วนะครับอ่าโอเคออกไป เนี่ยนี่ datum B นะครับ datum B ต่อมาเราจะใส่เรื่องของ GD&T นะครับ Geometric นะครับแล้วก็ เลือก Geometric นะครับ นะตัวแรกค่าความตั้งฉากนะครับ ค่าความตั้งฉากนะครับ per perpendicular <laughs> นะครับเนี่ยเขียนแบบบางทีเขียนแบบไปนี่เราได้ภาษาอังกฤษเลยนะครับนะสมัยผมทำงานอยู่กับพวกสิงคโปร์พวกมาเลนี่ก่อนนี่ก็ได้จากเขียนแบบนะครับ ภาษาอังกฤษสื่อสารกันง่ายๆนะครับนะ ทีนี้ส่วนแล้ว ยี่สิบไมครอน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ยี่สิบไมครอน กับ Datum A นะครับนะกับ Datum A เราก็จะมาใส่ A ตรงนี้ ปั๊บเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นรูปให้เราเนี่ยง่ายๆเลยนะครับนี่ อ่าแล้วผมลากไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็โอเคไปกันมันหายนะครับ นะ ก็ลากไว้ใส่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นะ ก็หมายความว่ายังไง หมายความว่านี่ ไอ้รูในเนี่ยรูในนี่ก็คือเป็นส่วนของ Datum B เนาะจะต้องตั้งฉากเนี่ยยี่สิบไมครอนกับ Datum A Datum A อยู่ไหนนี่ Datum A นี้นะครับแสดงว่า ไอ้ผิวรูเนี่ยนะครับจะมีความตั้งฉากกันเนี่ยนะครับนะห้ามเอียงง่ายๆคือห้ามเอียงเกินยี่สิบไมครอนเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลกับกระบวนการผลิตเราทันทีเลยว่าต้องทำยังไงนะครับนะไม่ให้มันเอียงเกินยี่สิบไมครอนนะครับ นะอ้าว Datum A ต่อไป B แล้วต่อไป C อ่า Datum C อยู่นี่นี่ Datum C อยู่นี่นะ ขนาดหกสิบนะครับ หกสิบเนาะ อ่าผมไม่ได้ปรับนะครับ ไม่ได้ปรับค่ามันง่ายๆก่อน อ่า Datum C Datum C แล้วก็เลือก Datum C นะครับนะแล้วก็มาเลือกที่ขอบนะครับ มาเลือกที่ขอบผิว นะถ้ามันเป็นเป็น B อย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้มันแก้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะใส่ใส่ C เข้าไป Shift C นะครับนะ อ่ะแล้วแก้นะครับตัวนี้มันเป็น B เห็นไหมเราจะเปลี่ยนเป็น C แล้วก็ double click มันนะครับนะตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ตัว C นะครับนะเราต้องการให้มันเอียงออกมา นี่นะครับ มันก็จะเอียงมาอย่างนี้ง่ายๆนะครับ ต่อมา ไม่ไอบ่อยใช่ สัญลักษณ์ GD&T นะครับเหมือนเดิม GD&T นะครับตัวแรกเราก็เลือกเป็นวงสองวงนี้คืออะไรเขาเรียกว่าค่า concentric นะครับนะ concentric ก็คือความ ความร่วมศูนย์นะครับ ความร่วมศูนย์ ต้องร่วมศูนย์กับ อ่าต้องร่วมศูนย์เท่าไหร่ แปดสิบไมครอน ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แปดสิบไมครอนกับ Datum C นะครับเนี่ย โอเค นะครับ แล้วเราก็มาวางนะครับ นะ ตัวนี้ จะวางตรงไหนมันก็ผมก็ว่ามันไม่มาตรฐานนะวางต่อนี้ก็ได้นะวางนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เนี่ย นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมายความว่าอะไร เนี่ย ตรงพื้นผิว C ตรงนี้เนี่ยนี่ครับจะต้องร่วมศูนย์นะครับกับ Datum อ้าวตัวนี้ผิดนะถ้าเราไปแก้ก็ปั๊บ นะ ดีละที่ผิดจะได้รู้แก้ไง <laughs> Datum B นะโอเคนะครับนี่ B นะครับแล้วว่า พื้นผิวรูคว้านตรงนี้ไหมนะครับ เนี่ย พื้นผิวรูคว้านตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับจะต้อง ร่วมศูนย์กับ B B อยู่ไหน Datum B นี่ต้องร่วมศูนย์กันนี่นะครับอยู่ในศูนย์แกนงานเดียวกันนี่นะครับแปดสิบไมครอน นะครับแปดสิบไมครอน อ่ะ อ้าวต่อมานะครับ อ่าตรงนี้เห็นไหมนะครับ อ่า โอเคเอาแค่นี้พอนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับการใช้ Datum กับ Geometric นะครับ จี เอ็น ดี GD&T นะครับต่อมาสัญลักษณ์ Surface อ่ะ เนี่ยสัญลักษณ์ Surface Finishing นะครับนะก็คือกระบวนการ อ่ากำหนดพื้นผิวของมันนะครับนะพื้นผิวเป็นค่าเป็นตัวเลขพวกนี้นะครับก็คือนี่ครับ Surface Finishing แล้วก็ อ้าวผมจะคลิก Surface Finishing นะครับนะ เอา เอาตัวนี่เอาเอาตัว หกจุดสาม เนาะตัว หกจุดสาม นะครับอยู่ผิวไหน ผิวนี้นะครับ นะอ่าแบบ ปิดมีหางนี่นะครับนะก็จะเหมือนกันละนี่นะครับ เราผมก็จะคลิกตรงตรงเส้นที่เราต้องการนะครับตรงขอบผิวงานที่เราต้องการนะครับ นะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เลขเข้าไปนะครับนะ เห็นไหมครับอย่างตัวเนี้ย ตัว หกจุดสาม นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ หกจุดสาม หกจุดสาม ไมครอนนะครับ หกจุดสาม ไมครอนนะครับ อ่ะต่อไปมาดูนะครับ การใส่ค่าอ่า surface finishing นะครับนะเดี๋ยวผมจะใส่ค่าตรง surface finishing ตรงนี้นะครับนะตรงขอบรูนี่นะครับ หกจุดสาม ใส่ยังไงนะครับ เราก็ไปที่สัญลักษณ์ surface finishing นะครับนะตัวนี้เท่าไหร่นะตัวแรก symbol นะคือก็คือรูปแบบของไอตัวสัญลักษณ์เราจะเลือกแบบไหนนะครับนะอย่างตัวนี้ผมจะเลือกแบบมีหางนี่เห็นไหมครับ แบบมีหางนะต่อมา ตัวเลขเอ๊ะทำไมมันขึ้นช้าจังอ่ะตัวเลขตัวนี้เท่าไหร่ หกจุดสาม ไมครอนนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาเลือกตรงผิวปรับนะแล้วก็กดเครื่องหมายถูกออกไปเห็นไหมครับ นี่ เราก็จะได้แล้วสัญลักษณ์อ่า surface finishing นะครับ ส่วนถ้ามันถ้าเราต้องการจะปรับมันใหญ่เกินไปเงี้ยนะครับเราก็คลิกนะครับ แล้วเลื่อนมาหาคำว่าฟอนต์เนี่ย เอาตัวนี้ออกหรือเอาไว้กันเลยอ่าฟอนต์เอาออกเอาออกเลยแล้วเลือกฟอนต์นะครับนะแล้วก็มาเลือกให้มันเล็กลงนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเล็กลงแล้วนะครับ นี่ เราก็จะได้เลยครับสัญลักษณ์ surface finishing อ้าวต่อมา หนึ่งจุดหก ล่ะ ที่มันเอียงๆนี่ทำยังไงนะครับนะตัวนี้มันจะเอียงอยู่ฝั่งนี้เนาะนะครับอ่าแล้วก็ใส่ surface finishing เหมือนกันนะครับอ่ามันจะมีวิธีการปรับทิศทางอยู่อ่าผมใส่ตัวนี้ก่อนอ่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก ไมครอนนะครับนะต่อมานี่เราก็เปลี่ยนทิศทางมันนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนมุมองศาตรงนี้ก็ได้นะครับนะอ่าอย่างผมตัวนี้ผมเลือกตัวนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าทำไมไม่ปิดอ่ะผมเลือกปิดอ่ะตัวนี้นะครับเลือกนี้ก่อน หนึ่งจุดหก นะครับ แบบนี้อ่าโอเคแล้วมาจิ้มตรงขอบนะครับ แล้วก็ถูกไปเห็นไหมมันใหญ่นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนค่ามันก็ได้จริงๆมันตั้งค่าได้ตั้งแต่ที่เราจะเปิดโปรแกรมแล้วนะนะครับแต่ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับนะนะครับเห็นไหมถูกไปนะครับ นี่เราก็จะได้แล้วสัญลักษณ์ผิดที่ผิดที่ตัวนี้ที่เราปรับใหม่ได้ <laughs> อ่าปิดขอบนะครับนะเพราะว่ามันเป็นขอบของ Datum A เนาะนะครับผมไม่ใส่ไว้ข้างในผิดมันก็ลากออกมาได้นะครับนี่นะครับมันก็อยู่ตามเส้นเราแหละมันไม่เป็นไรหรอกนะครับนะนะนี่นะครับมีตัวไหนอีกอ่าอ่ะโอเคนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับอ่าการใส่ อ่าโอเคนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ การใช้ค่า GD&T นะครับ การสร้าง Datum การใช้ Surface Finishing นะครับนะแต่พวกนี้สัญลักษณ์พวกนี้นะต้องมีความเข้าใจกับมันด้วยนะครับ ว่าจะต้องใช้อ่ารูปแบบไหนเนี่ยอย่างค่า GD&T นี่จะใช้ค่าอะไรกับมันนะครับนะหรือตัว finishing นี่นะครับ จะเอาตัวเลขเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีมาตรฐานของมันอยู่ เพราะว่ามันส่งผลถึงกระบวนการผลิตนะครับ แต่ละกระบวนการด้วยนะครับนะซึ่งแต่ละกระบวนการผลิตนี่มันจะมีราคาไม่เท่ากันนะนะครับ งานกลึงงาน wire cut งาน อี ดี เอ็ม งานเจียในงาน finishing งานขัดงานอะไรพวกนี้นะครับ จะมีราคาแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นบางทีถ้าคนเขียนแบบนี้กำหนดไปละเอียดมาก <laughs> มันก็ส่งผลกับราคางานด้วยนะครับ งานก็จะสูงขึ้นนะนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ลองไปใส่ดูนะครับ ฝึกใส่ดูนะครับนะอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับนะคลิปวันนี้คลิปนี้วันนี้ เอ๊ะวันนี้ทำไมพูดเพี้ยนจัง เอ้าสงสัยเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับอ่าอ่าโอเคนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม